ช่วยหยุดพูดอะไรที่เป็นปริศนาสักทีได้ไหมฉันแค่อยากจะหาลูกสาวของฉันน่ะ นี่ก็เป็นแค่ปริศนาคำทายหากไม่รู้คำตอบ <laughs> เอายังอ่ะหนังสือนิทานแน่นอนนิทานพื้นบ้าน นิทานแบบเนี่ยฮะพื้นเลยฮะพื้นบ้านโคตรฮาเลยว่ะ จืมจืมจืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมด ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงยิงยิงนะครับ หน้านี่ยู่ออกมา ลอกออกมาเป็นแผ่นๆว้าว อืม เน้น แตก เฮ้ยเฮ้ย ตาฝาดเหรอ What? Hell no สาวแตกเบอร์ง่า แทงนะครับมา What โอเคฮะเราจะทายตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนถึงเอ่อเลขเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเลยนะฮะพร้อมนะฮะพร้อมนะฮะทุกคนพร้อมนะฮะหนึ่งไม่ใช่ สองไม่ใช่ สามไม่ใช่ สี่ไม่ใช่โอ้ มองไปนอกหน้าต่าง เฮ้ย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  ว้าย มึง มึงนะ มึงมึงมึงอ้าว ผู้สาวแตกขา อืม นี่ไง นี่ไง แทง มาดิ ไม่มี เฮ้ยเจอห้องน้ำต้องทำไงฮะ อ๋อเข้าข้างในได้ โอเคพร้อมนะทุกคนพร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ go เฮ้ยทำไรอะ ทำไรหนุ่มเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอะ ไม่ไม่ได้ทำไรแม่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 ทำไรลูกไอ้ไอ้ที่ถืออะไรอุปกรณ์อุปกรณ์อ๋ออุปกรณ์นะออกมาข้างนอกนี่ฮะมาคุยกันดิ อืม โอเคงั้นเราไปหาเราไปหาอีนี่ก่อนไหมเบเนเวียโตเบเนเวียโตเหรอฮะชื่อเหมือนพี่โตเลยฮะจังหวะนี้ต้องไปหากันแล้ว โอ้ เชี่ย มาถึงก็หลอนเลยทุกคน เชี่ยผมโคตรกลัวเลยอะไรแบบเนี้ย โอ้เชี่ยโคตรน่ากลัว ไอ้บ้า
Ethan.
What?
What หลอนแล้วทุกคน หลอนแล้ว ไม่มองไม่มองไม่เอาไม่คุยได้ไหม
Ethan.
อีธานตามฉันมา
There's something I
มีบางอย่างที่ฉันต้องเล่าให้คุณฟังมีอ๋อโอ้น่ะนี่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นขึ้น ไม่ไหวแล้ว อย่ามองตาได้ไหม โรสเปลี่ยนไป อีธานคุณต้องช่วยเธออย่ามายุ่งกับกูที่รัก อย่ามายุ่งกับกุ้ง
Everyone leaves me.
อุ้ยคุณทิ้งฉันแม้แต่โรส motherfucker ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวเลยไง
This can't be real.
นี่นี่ไม่ใช่ความจริง อ๋อผมไม่รู้ว่าต้องหยอดรูปอ่ะโอ้โหติดนานเลยผมขอโทษครับ มองพื้นดีกว่า มองพื้นแล้วครับมองทางนู้น มากับฉันสิอีธาน เชิด กู <laughs> สั่นประสาท เฮล พี่คิดไปเองมันไม่มีอะไรหรอกเอ้ยจริงว่ะไม่มีอะไรหรอกเนาะอันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านญาติอะสนุกสนุกจริงเอาละ ขอเข้าแล้วนะครับ เชี่ย พอมันเป็นบ้านแบบบ้านที่แบบคนละ เสียงอะไรครับไม่ไหวไม่ไหว ผมไม่ไหวผมไม่ไหวทุกคนผมไม่ไหว ไอ้คิดว่ากูกลัวแล้วก็ มึงคิดถูกแล้วอ้าว ยังว่างๆอยู่นะคะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอก ช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างเธอยังว่างเลยเธอคือแค่บอกอย่าเปิดมาเจออะไรเลยนะเธอ จืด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 ตืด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 ขอร้องช่วยกลับเป็นเกมยิงทีช่วยกลับไปเป็นเกมยิงทีขอร้อง ว่าไม่เจออะไรเลยว่ะ ฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อรอใคร ไป ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อยอม ยิงนะครับยิงนะครับยิงนะครับถ้ามายิงนะครับ พร้อมแล้วมาเลย ฉันรอมานานเหลือเกิน ฉันว่าลูกสาวที่ดีกว่ารถมากฉันเป็นลูกสาวนี่หว่าอยู่กับฉันตลอดไปได้ไหม นี่ตุ๊กตาเหรอมีอา ตรวจสอบ ชิบหายละคือถ้าเกิดตอนนี้ผมกดออกจากการตรวจสอบเนี่ยตุ๊กตาแม่งต้องกวนส้นตีนผมแน่นอนคุณคุณเชื่อไหม มาเลย อาพันเนี่ยต้องอะไรมาตัด เยี่ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่าหันมามองนะ นั่นนี่ อ่าไฟกระพริบแบบนี้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ่าฮะ อย่าหลอกอย่าหลอนอย่าทรมานกันเลยเธอ มาตรวจสอบปากก่อน เอากุญแจนี้หลอยเข้าไปได้ไหม ไม่ใช่ไม่ได้ หยุดมองหน้ามาได้แล้วอีทับผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วทุกคนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย นั่นแน่ คิดว่าผมกลัวมากเหรอครับคิดถูกแล้ว คิดถูกแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้ว ขอร้องขอร้อง ไม่ไหวแล้วอะคุณ ขอผม ขอขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะ มาเด้ ก็มาดิครับ วู้ เอาล่ะบอกทางมาที่ ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ ด้วยสแตนโตของฉัน The way ว้าว ว้าวก็มาเด้ อุ้ยเฮีย เฮีย เจอกันลูกเจอกันเจอกันเจอกันครับ อย่า เฮียโอ้ชิต ไม่ไหวแล้วคุณขนาดมีเพลงผมยังไม่ไหวเลยอ่ะ ผมท้อแท้ว่ะ ผมท้อแท้ ผมขอโทษทุกคนผม ผมท้อแท้ ไป เรียกลีด เฮ้ยไอ้เด็กเฮีย กูไม่ไหวกับมึงแล้ว มาดิสัตว์ โง่จริงๆไอ้เด็กโง่ เปิดเร็วๆ ไม่ไหวแล้วโอ้กูร้อนแล้วเฮียเฮีย โอ้ยโอ้ย fuck you fuck you ไป ไปจากชีวิตกู ออกไปจากชีวิตกู ออกไปจากชีวิตกู มึง มึง กูขอปืน มึงเอาปืนมาให้กูกูจะมายิงตัวเองเนี่ย ฉันจะใช้สแตนของฉันจัดการเธอยังไงล่ะ <laughs> ยาเรยาเร อ่าไม่เนียน ไอ้ไปก่อนอีกดอกครับ อยู่ไหนอ่ากูเจอมึงแล้วมึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูแล้วครับน้องๆ อืมนั่นนั่นอืมอืม
Stupid idiot! What are you doing to my cute friends?
โต๊ะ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 ตึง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  แย่แย่
It's over.
แย่แย่แย่ตึงตึ๊ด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 
I need to get out of this place. So that's who was behind all this?
กู กู กูจะไม่กลับ กูจะไม่กลับมา กูจะไม่กลับมาที่นี่อีก มึง มึงเอานิ้วกลางกูไป มึงเอานิ้วกลางกูไป มึง มึงจำกูไว้ กูจะไม่กลับมา กู ถ้าเกิดกูกลับมา กูจะกลับไปเยี่ยวรถพวกมึง กูจะเผาพวกมึงให้หมดเลย กูรอดแล้ว อ๋อที่ save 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 ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เล่านิทาน อยากฟังเล่านิทาน โอเค กาลครั้งหนึ่ง